สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP ก็ช่วงนี้กำลังเป็นข่าว วงแชร์หลายวงแตก ลูกแชร์หนีมั่ง เท้าแชร์หนีบ้าง ก็เลยคิดจะทำซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องแชร์ อ่า คิดว่าทุกคนคงพอรู้จักอยู่แล้วนะ เรื่องแชร์เนี่ย แชร์คืออะไร แชร์คือการที่บุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไป ลงเงินกัน และมีเท้าหนึ่งคน ได้เงินก้อนนั้นไปก่อน และเดือนต่อๆไปก็เปียกัน คนในวงเปียกัน ใครให้มากที่สุดก็ได้เงินก้อนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบคิวกัน ปัญหาที่จะเกิดในวงแชร์มีอะไรบ้าง ก็ง่ายๆ ในเมื่อคนมาหลายคน แค่ลูกหนี้คนเดียวยังหนี นับภาษาอะไรอะ คนหลายคนเป็นสิบ จะไม่หนี ลูกแชร์คนใดคนหนึ่งหนี หรือเท้าแชร์หนี วงแชร์ ก็จะมีโอกาสล่ม ตามลักษณะการเลือกวงแชร์เนี่ย เขาก็จะดูที่เท้าแชร์มีเครดิตดีไหม พอเท้าแชร์จะเป็นคนรับผิดชอบเมื่อลูกแชร์หนี กฎหมายบังคับให้เท้าแชร์ต้องเป็นผู้ดำรงวงแชร์นั้นต่อ จ่ายทดแทนไปก่อน แล้วค่อยไปฟ้องไล่เบี้ยเอา เหมือนกับที่ประกันจ่ายค่าซ่อมให้ผู้ทำประกันไว้ก่อน แล้วค่อยไปไล่เบี้ยกับคู่กรณีที่ทำละเมิด นี่เช่นเดียวกัน เท้าแชร์ ก็ต้องชำระเงินค่าแชร์ให้ลูกแชร์ที่หนีไปก่อน แล้วค่อยไปฟ้องไล่เบี้ยเอา ก็เหมือนกับทดแทนให้ก่อน แล้วก็ไปฟ้องเอาทีหลัง เป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอพูดเรื่องลูกแชร์หนีทำอย่างไร เพราะว่าส่วนใหญ่ที่จะเป็นเรื่องเป็นราวกันก็มักจะเป็นเท้า ผู้ต้องรับผิดชอบวงแชร์วงนั้นทั้งหมด ลูกแชร์หนีทำอย่างไร แชร์เนี่ยง่ายกว่ากู้ยืม ง่ายกว่าที่ไหน ตามกฎหมายแล้ว การจะฟ้องกู้ยืม จะต้องมีหลักฐาน เป็นหนังสือลงลายมือชื่อคู่กรณีเป็นสำคัญ แต่การฟ้องแชร์นั้นไม่ได้มีกำหนดไว้ตามกฎหมาย ว่าต้องมีหนังสือว่าต้องมีลายเซ็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะ เราก็ต้องนำสืบอยู่ดีแหละ ให้ศาลเชื่อว่ามีการเล่นแชร์วงนี้จริงๆ ลักษณะโกงเช่นนี้ก็ต้องนำสืบยังไง ถ้าไม่มีหนังสือ แชทกันมีไหม แชทมีก็ง่าย หรือจะเป็นบันทึก สลิปการโอน แย่ที่สุดเลย ก็ต้องไล่สืบพยาน พยานบุคคล คนในวงแชร์นั้น คนที่รู้เห็นเกี่ยวกับวงแชร์นั้น นะ ก็จะสามารถดำเนินเป็นคดีแพ่ง ฟ้องเอาเงินที่ลูกแชร์คนนั้นยังคงค้างอยู่ พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย ดอกเบี้ยผิดนัดตามกฎหมายได้ น้อยนิดเดียว ปัจจุบันปรับเหลือแค่ร้อยละ ถ้าผิดนัดเงินนะ เหลือร้อยละห้าต่อปี ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจเมื่อก่อนได้ เจ็ดจุดห้า ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าถ้าเรามั่นใจว่าไอ้ลูกแชร์ที่โกงเนี่ย มันเป็นเจตนาโกงแต่แรก เจตนาโกงแต่แรกดูยังไง มันจะต้องชัดเจนนิดนึงนะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอาญา ถ้าไม่ชัดเจนศาลก็จะยกฟ้องก็จะไม่ให้เป็นความอาญา เจตนาถ้าจะให้ชัด เริ่มเล่นได้ เปียตั้งแต่มือที่สอง มือแรกเท้าได้เนาะ ตามหลัก ตามหลักทั่วไป เท้าได้ก่อน ไม่ต้องมีดอก มือแรกเท้าได้ เพราะเท้าเป็นคนรับผิดชอบ มือที่สองเปียตุ้ม ลงเปีย แพงมาก สมมติมือละพัน เปียสามร้อยห้าร้อย เปียหนักมาก จ่ายตุ๊บ จ่ายแค่งวดแรกหนึ่งพัน งวดที่สอง พันสามร้อยอ่ะ สมมุติสามร้อย เสร็จแล้วก็หนีไปเลย ไม่จ่ายต่ออีกเลย ลักษณะอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะชัดเจนว่า เฮ้ย เขารอโอกาสเปียแล้วหนี มีเจตนา ฉ้อโกง ทำตัวเป็นลูกแชร์มาขอเล่นแชร์ด้วย แต่ตั้งใจโกงแต่แรกแล้ว ลักษณะนี้ก็จะสามารถเดินเป็นคดีอาญาได้ ว่าเป็นการฉ้อโกง โกงท้าวแชร์ โกงลูกแชร์ท่านอื่นๆ ก็จะมีสองแบบ ฟ้องแพ่ง เรื่องผิดสัญญา ไม่ได้จ่ายค่าแชร์ หรือถ้าเจตนาชัด ก็จะฟ้องเป็นคดีอาญาได้ ซึ่งหลายๆท่านมักจะไปพยายามพึ่งพาตำรวจ มันอย่างนี้นิดนึง อย่างที่ผมบอกอะว่า ตำรวจนะ ท่านมีหน้าที่ดูแลคดีอาญาอย่างเดียว ดูแลความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมืองของประเทศ หน้าที่ของตำรวจคือดำเนินคดีอาญา เอ่อ เดี๋ยวกระบวนการชั้นศาลเรื่องจะยาว เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคดีอาญาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโดนโกงแชร์ ถามว่าตำรวจจะรับแจ้งความไหม คุณต้องมีหลักฐานพอให้ตำรวจเชื่อ ว่า เอ้ย มีเจตนาฉ้อโกง ถึงจะเป็นเรื่องอาญา ตำรวจถึงจะมายุ่งเกี่ยวได้ ตำรวจถึงจะมีหน้าที่ดูแลได้ แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็สามารถแจ้งความไว้ได้เลย แต่การแจ้งความนั้น มันไม่ได้มีแต่ข้อดี มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ถ้าเกิดวันหลัง คุณดำเนินคดีไปแล้ว ศาลยกฟ้อง คุณจะโดนอะไรสวน ศาลไม่เชื่อว่าคนนี้โกง ฉ้อโกง คุณจะโดน เบิกความเท็จ แจ้งความเท็จ นะ มันไม่คุ้มเสี่ยง ยิ่งวงแชร์เนี่ยบางทีมันเงินไม่เยอะ มันก็น่าเห็นใจเจ้าหนี้อะเนาะ เงินไม่เยอะแต่ก็หนี้ยังไงก็เป็นหนี้ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ก็ต้องบังคับเอา ก็ลักษณะการเป็นแชร์เป็นหนี้ ทนายจะแนะนำเป็นฟ้องเป็นคดีแพ่งเป็นหลัก จะไม่ค่อยแนะนำยกเว้นชัดเจนอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่า เฮ้ย มันโกงแน่ๆ มันเริ่มมามันเปียตุ้ม หนีเลย มันชัด อ่า โอเค ยังไงก็ฝากเรื่องนี้เป็นความรู้ ผู้เล่นแชร์ เท้าแชร์ ลูกแชร์ต่างๆ ว่าเอ้ย จะไปกันต่อได้ไหม แต่ตามหลักแล้วเท้าแชร์ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับ นะ เพราะฉะนั้นเลือกเล่นแชร์เนี่ย เลือกเท้าที่ฐานะการเงินดีระดับหนึ่ง มั่นใจได้ ไม่เคยมีเครดิตเสีย ที่ผมเคยเล่นก็เคยเล่นแค่กับวงญาติกับวงข้าราชการครูที่เป็นเพื่อนๆของคุณแม่ ก็ยังไม่เคยมีปัญหา เพราะว่าพวกนี้ก็ค่อนข้างจะฐานะมั่นคงแล้วก็ เล่นกันเหมือนเอาสนุก ไม่ไม่มีคนเปีย ดอกไม่เยอะ มีมีคนเปียไม่ค่อยเยอะหลักร้อย ก็ก็แก๊กเปียไป เที่ยวกัน เปียไปหาอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆ ก็เอาสนุกสนานเป็นหลัก โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจบเรื่องฝั่ง ลูกแชร์ โกงไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาคุยเรื่องท้าวแชร์โกงต่อ โอ้กำลังกำลังฮิตเลยกำลังอินเทรนด์เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ